สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทราบกันหรือเปล่าคะว่าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เป็นวันอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ทราบกันใช่ไหมคะ ขอเฉลยเลยละกันค่ะ นั่นคือวันส้วมโลกนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะห้องส้วมนะคะ เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะคะ เพราะเราใช้ในการปลดทุกข์นะคะ ดังนั้นค่ะมันจะต้องสะอาดเพียงพอและปลอดภัยค่ะ และปีนี้ค่ะเรามาในธีมที่ว่า Valuing Toilet คุณค่าของห้องส้วม รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ตามดิฉันไปดูกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา ได้จัดการรณรงค์วันส้วมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ World Toilet Day ตามธีมการรณรงค์ Valuing Toilet หรือคุณค่าของห้องส้วม โดยมุ่งพัฒนาความครอบคลุมของห้องส้วมในประเทศไทย ให้คนไทยมีส้วมใช้ทุกครัวเรือน พัฒนาส้วมสาธารณะทุกประเภทให้สะอาด เพียงพอและปลอดภัย ประชาชนมีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้อง
จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นั้น ส้วมสาธารณะของสถานที่ต่างๆที่ให้บริการจำเป็นอย่างยิ่งต้องให้ความสำคัญในการดูแลความสะอาด และมีการฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ ก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งต้องแต่งกายให้พร้อม ดังนี้
โดยหนึ่งคือเราต้องมีแมสนะครับ สองนะครับเราต้องมีหมวกคลุมผมนะครับ สามนะครับผ้ากันเปื้อนนะครับ คือชนิดกันน้ำนะครับ สี่นะครับเราต้องใส่เฟสชิลด์นะครับ ห้านะครับเราต้องใส่รองเท้ายางหุ้มแข้งนะครับ และลำดับสุดท้ายนะครับเราต้องมีถุงมือยางชนิดหนานะครับ และนี่ก็เป็นการแต่งกายที่ถูกต้องในการทำความสะอาดนะครับ
ขอแนะนำการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างง่าย
ขั้นตอนการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ปกตินะคะในห้องน้ำเราก็จะมีสองรูปแบบเนาะ เป็นพื้นผิวที่เป็นโลหะนะคะ กรณีที่ผิวที่เป็นโลหะ เราจะใช้ตัวแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำยาอะไรใดๆต่อแล้วนะคะ ใช้โดยการฉีดลงไปที่ผ้านะคะ แล้วค่อยไปเช็ดที่อย่างเช่นลูกบิดนะคะ หรือราวจับประตูนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพื้นผิวที่เป็นไม่ใช่โลหะ ในส่วนนี้เราสามารถใช้น้ำยาซักผ้าขาวหรือน้ำยาฟอกขาวนะคะ ซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไป ไม่ว่าอาจจะเป็นขวดสีชมพู สีฟ้าหรือสีเหลืองนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราใช้ปริมาณ สิบ มิลลิลิตรนะคะ สิบ มิลลิลิตรก็คือปริมาณของฝานะคะ ฝาของขวด ไม่ว่าจะเป็นขวด หกร้อย มิลลิลิตร หรือขวด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ฝาเขาจะเท่ากันนะคะ อยู่ที่ สิบ มิลลิลิตรนะคะ ใช้ สอง ฝานะคะ ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ให้เป็นปริมาณความเข้มข้น หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ค่ะ แล้วก็สามารถราดฆ่าเชื้อหลังจากมีการทำความสะอาดห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขั้นตอนการทำความสะอาดส้วม หนึ่ง สำรวจดูหยากไย่ทุกวัน ถ้าพบให้ทำความสะอาดทันที สอง กวาดพื้นให้สะอาด สาม เก็บขยะโดยผูกปากถุงให้แน่น แล้วนำไปกำจัดให้ถูกต้องทุกวัน โดยล้างและทำความสะอาดถังอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง สี่ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาด และเช็ดให้แห้ง บริเวณผนัง ฉากกั้น ประตูด้านในและด้านนอก ที่จับประตูและกลอนประตูอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ห้า ทำความสะอาดและเช็ดกระจกสองหน้า อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ ขอบอ่าง ใต้อ่าง ด้วยน้ำยาทำความสะอาด แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้งอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง จุดสัมผัสร่วมภายในส้วมสาธารณะที่พบการปนเปื้อนมากที่สุด นั่นก็คือ ที่รองนั่งโถส้วม ที่กดโถส้วม ก๊อกน้ำอ่างล้างมือ และที่จับสายฉีดชำระ
ไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลเรื่องวันส้วมโลกในวันนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าส้วมของท่านนะคะ จะมีความสะอาดเพียงพอปลอดภัย ได้มาตรฐานส้วมแฮทและมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ประชาชนทั่วไปใช้ส้วมได้อย่างถูกต้อง ดังธีมวันส้วมโลกในปีนี้ที่ว่า Valuing Toilet คุณค่าของห้องส้วม ขอให้ทุกท่านค่ะใช้ส้วมได้อย่างปลอดภัย มั่นใจห่างไกลโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ
ส้วมต้องยองต้องราด กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี